ชอบมาก
อ่า
ชอบมากๆเฮีย
คือบอกเลยว่าตั้งแต่เห็นตัวโชว์อ่ะพี่เอกก็ถูกใจตั้งแต่สีแล้ว
เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราครับ เอก
อั๋น
รีวิวครับผมวันนี้เป็นแบรนด์ใหม่ล่าสุด
สองไม่คุ้นตา
ที่เราไม่เคยรีวิวมาก่อน
ถูกต้อง
นั่นก็คือแบรนด์ Asics
ครับ
นะครับอ่า Asics น้องๆอาจจะนึกว่าเอ๊ะ Asics มันมีแต่รองเท้าวิ่งหรือเปล่า
มีขมวดคิ้วอ่ะ เนี่ยงงงง
อย่าอย่างงเฮีย
ไม่คุ้นไม่คุ้น
มึงมึงไม่ควรงงแล้วมึงแก่แล้ว
โอเค
แบรนด์ Asics นะครับ ถ้าใครที่ที่ดูการ์ตูนเรื่อง
<laughs> อืม
SLAMDUNK ครับเฮีย
อ่ะ
อ่าอย่างมิซึอิอย่างเงี้ยอ่าเขาเนี่ยใส่แบรนด์
ครับ
Asics พวก shooter
อื มเราซื้อภาษา
สวยๆเลย ซึบาสะนี่มิซูบิชิ
มิซูบิชิ
ก็เอ่อ Asics เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่น
ครับ
นะครับ ซึ่งนักบาสในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเรียกได้ว่าใส่แบรนด์ Asics กันเป็นว่าเล่นเลย เป็นพื้นๆเลย
อืมอืม
นะครับ และคุณภาพมันเนี่ยเรียกว่ามหัศจรรย์
อืม
อ่าบ้านเราอาจจะยังไม่ค่อยได้ลองกัน
ครับ
แต่ตอนนี้มีให้ลองแล้ว
มาแล้ว
นะครับ ที่ร้าน Hoop Station นั่นเองนะครับก็สนใจก็ไปสอบถามกันได้อ่ะคราวนี้วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า
ครับ อือหือ
Asics รุ่นที่เอามาวันนี้
อืม
ชื่อรุ่นว่านี่นะครับเอ่อ Asics Gel Hoop
ครับ
v14
ครับ
นั่นหมายว่าก่อนหน้านี้มันมีมาหลายรุ่นมากแล้ว
อืม
นี่แต่เราได้เพิ่งได้มีโอกาสสัมผัสมัน
ครับ
ดูกันเลยครับ
ตัวเป็นๆพร้อมกลิ่นนะฮะเพราะว่าพี่เอก test ไปหลายรอบมาก
หลายรอบมากครับรุ่นนี้ คือด้วยความที่ผมบอกเขาเกริ่นกันนะ
ครับ
ชอบมาก
อ่า
ชอบมากๆเฮีย
คือบอกเลยว่าตั้งแต่เห็นตัวโชว์อ่ะพี่เอกก็ถูกใจตั้งแต่สีแล้ว
ใช่
คือโทนสีขาวนี่คือพี่เอกนี่คือ love มาก
คือผมชอบมากๆเลย
love มาก
อ่า ขาวขาว สวยๆ นี่ครับ เป็นสีแบบเขียวม่วงสะท้อนแสงด้วย
เหมือนเหลือบเหลือบแมงทับเลยนะ
ใช่
สวยสวยตรงนี้สวย
นะครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าสัมผัสแรกเนี่ย นี่ สิบสองจุดห้า ยู เอส นะเฮีย
เบา
เบามาก
เบามาก
เบามากๆ นี่คือข้อดีที่สุดของรองเท้ารุ่นนี้เลยเบามากๆ
อืม ครับ
ทรงที่เห็นเนี่ยเป็นทรงข้อต่ำนะ อ่าเพียงแต่ข้างหน้าเนี่ยมันจะสูงขึ้นมานิดนึงตามลักษณะของรองเท้าบาส
อืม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 
คือให้เห็นว่ามันคือรองเท้าบาส
อ่า
มันไม่ใช่รองเท้าวิ่ง
แค่ตรงนี้ที่ดูสูงหน่อย
ถูกต้องครับผม
ตรงนี้เป็นข้อต่ำ
ถูกต้องครับผม
อ่า
โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ
ครับ
เริ่มจากสิ่งที่เด่นที่สุดของเขา
คือ
นั่นก็คือเทคโนโลยี gelhoop ของเขานั่นเอง
ครับ
อ่า เจลของเขาเนี่ย คือขึ้นชื่อว่าถ้าใครเคยใส่รองเท้าวิ่งเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่า Asics เนี่ยมีเจล
อืม
อ่า เหมือนเยลลี่อยู่ใต้เท้านะครับ
อืมอืมอืม
เวลาวิ่งเนี่ยจะให้สัมผัสที่แบบ
หนุบหนบหนุบหนบ
นุ่ม
อ่า
เด้งนุ่มเด้งเหมือนยืนอยู่บนเยลลี่อะไรแบบนั้น
เออนุ่มนุ่มจริงอ่ะ
อ่า นั่นนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นนี้ครับพออยู่ในรองเท้าบาส
อืม ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ก่อน คือไม่ต้องนวด
อ่า
ซื้อปุ๊บใส่ปั๊บสัมผัสได้ถึงเจลปุ๊บเลย
เพราะรองเท้าบาสบางรุ่นเราต้องนวดสักรอบสองรอบ
อ่าให้โฟมมันอยู่ตัวให้มันคลายตัวหรืออะไรอย่างนั้น
ทำงาน อันนี้ไม่ต้อง
อันนี้ไม่จำเป็นครับใส่ปั๊บสัมผัสความนุ่มของเจลความเด้งของเจลได้ทันที
เหรอ
อันนี้คือดีมากๆนะครับแล้ว
อ่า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 
feel มัน feel good จริงเฮีย
ครับ
เอ่อต้องขยายความนิดนึง
อืม
คือถ้าน้องดูอย่างเงี้ยเผินๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเฮียพื้นมัน midsole มันดูบางๆนะ
ใช่
เออมันบางๆมากเลย
กำลังจะพูดแทนน้องๆเลยว่ามันดูบาง
ใช่ซึ่งผมเองอ่ะใส่เข้าไปอ่ะผมก็รู้สึกว่า เออ บาง
ๆอ่า
เออมันมันเหยียบแล้วโดนพื้นอ่ะมันเหมือนแบบ court feel มันแบบติดมาก
feel court คือติดมาก อืม
คือถีบพื้นเนี่ยคือรู้สึกเลย
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้ถีบพื้นแล้วแบบกระดูกกระแทกพื้นไงเข้าใจป่ะ
ครับ
มันมีเจลซ่อนอยู่
ไม่กระด้าง
รองรับ
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นคุณจะมีความรู้สึกเหมือนแบบได้เหยียบเจลแล้วพุ่งทะยานไปข้างหน้า
ก็คือมันมาเต็มแผ่นเลย
ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลย
อ่า
คือแบบอันเนี้ยให้ feel ที่แบบหนึ่งติดพื้น
ครับ
พื้นไม่สูงเมื่อพอติดพื้นเนี่ย balance ก็มั่นคง
อืม
อ่าแล้วที่สำคัญเวลาคุณวิ่งคุณดีดคุณกระโดด
ออกตัว
มันรับแรงกระแทกดีส่งแรงดีด้วย
ครับ
ไม่น่าเชื่ออันนี้คือดีจริงๆครับอ่า
อ่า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 
ตัวโฟมสีขาวที่เห็นข้างนอกเนี่ยเออเขาเขียนว่า ผมอ่านว่า Flyte Foam นะ F L Y T E Flyte Foam คือโฟมตัวเนี้ย
ครับ
ก็มีความนุ่มและความยืดหยุ่นที่โอบรับเจลอยู่
ครับ อืมอืม
และมีน้ำหนักที่เบาด้วย
อืม
ถือว่าตัวนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีทีเดียว
ครับ
นะครับเพราะนั้นระบบพื้นตรงนี้เรื่องรองรับแรงกระแทกรุ่นนี้ถือว่าผมแนะนำมากๆนะครับ
อืม
คราวนี้เรื่องพื้นเนี่ยมันยังไม่จบแค่นี้
ครับ ครับ
คือถ้ามีแค่นี้ไม่พอ
มันเบไป
มันเบไป
อ่า
ต้องไปดูที่พื้นอ่าดูที่พื้นก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของ
ครับ
dry traction ต่างๆจะเห็นตัวส่วนกลางเท้า
อืม
อ่าตรงพลาสติกแข็งๆตรงเนี้ยมองเข้าไปมองเข้าไปมีตาข่ายอยู่ข้างใน
คุณคุณขาวขาวคุณคุณ อ่าใช่ใช่
อ่าตรงนี้ครับหนึ่งช่วยในเรื่องของการระบายอากาศใต้ฝ่าเท้า
ครับ
นะครับทำให้ฝ่าเท้าเราเนี่ยไม่อับชื้น
อืม
นะครับสองแกนพลาสติกเนี่ยเป็นแกนยึดช่วงกลางเท้าไม่ให้เท้าเราบิดจนเกินควร
อ่า
อ่าและทำให้เสริมแรงจากส้นไปสู่ปลายเท้าได้แบบต่อเนื่องกัน
ครับ
เรียกว่าเป็นเทคโนโลยี Trusstic
อืม
นะครับคือเรียกได้ว่าเหมือนก้างเหมือนเหมือนแผ่นคาร์บอนของยี่ห้ออื่นๆนะแต่ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นลักษณะ
ที่เราชอบพูดว่ากระดูกสันหลัง
กระดูกสันหลัง
เนี่ยชิ้นเนี้ยอืม
นะครับซึ่งตัวนี้เท่าที่ผมใช้งานก็ถือว่าใช้งานได้ดี
อืม
นะครับโครงสร้างค่อนข้างแข็งแรง
แข็งแรงนะ
ด้วยความที่เจลมันนุ่มโฟมมันนุ่ม
เออเออ
ถ้าไม่มีตัวที่แข็งตรงเนี้ย มัน
ก็จะบิดได้
มันจะบิดง่ายมากเกินไป
นึกออกอืมอืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้เวลาผมวิ่งผมใส่นะคือจะไม่รู้สึกว่าโอ้โหมันจะข้อเท้าพลิกไหมมันจะบิดแรงไหมอะไรไหมคือทุกการเคลื่อนไหวผมบอกเลยว่าเอาอยู่
อืมอืมอืม
ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับตัวนี้คราวนี้ลาย
อืม อืมอืมอืม
traction ครับ
ครับ
เรียกได้ว่ามีลาย pivot วงกลมเนี่ยใหญ่ๆเลย
อืม
นะครับ pivot ตรงนี้คือบอกได้เลยว่าถ้าคุณ spin move
ครับ
เอาอยู่สบายเคลื่อนไหวคล่องตัวการวิ่ง
จะชอบเลย อืม
traction ซ้ายขวา crossover การดีดตัวไปข้างหน้าข้างหลัง
ได้หมด
ผมถือว่าทำได้ดีมาก
อืม
นะครับรุ่นนี้ค่อนข้างยึดเกาะที่ค่อนข้างแบบ เอียดอาร์ตอะใช้ได้มีเสียงเอียดอาร์ตนะแล้วก็
อืม อืม
ออกตัวได้ดี
ครับ
ยึดเกาะได้ดี
ครับ
ผมเล่นเนี่ยคือพื้นที่ค่อนข้างมีฝุ่นนะคืออย่างพื้นปาเก้แบบช่วงนี้ฝุ่นเยอะไง
ครับ ครับ
มันก็ยังรู้สึกว่าเออยังไม่ได้ลื่นถึงขนาดแบบเอาไม่อยู่
อืม
นะครับแค่ปาดพื้นนิดหน่อยเอาอยู่แหละ
คือเฮียรู้สึกว่าตัวดอกยางมันนะครับมีความนุ่มแต่ไม่ได้นุ่มมาก
อืม ใช่
นั่นแปลว่าความหนึบที่พี่เอกพูดนะครับมันจะช่วยได้เยอะมากเลย
ใช่ ใช่คือผมบอกเลยว่าการยึดเกาะเนี่ยค่อนข้างดี
อ่า
นะครับแต่คราวนี้ผมผมมองว่าส่วนตัวนะในเรื่องของความทนทาน
อ่าอ่า ครับ
ดอกยางเขาหนา
อืม
ใหญ่ก็จริงเพียงแต่ว่ามันมีความนุ่มครับเนี่ย
อืม น่ะความนุ่มนี่แหละ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่นกับพวกพื้นปูนหยาบผมคิดว่าไม่ไม่ทนเท่าไหร่
อาจจะไปไว
อาจจะไปไวหน่อย
ใช่
นะครับแต่ว่าถ้าคุณเล่นปาเก้พื้นปูนขัด
น่าจะเอาอยู่
ผมว่าสบาย
สบาย
และที่สำคัญคือข้อดีที่มันแลกมากับความที่แบบมันไม่ได้ทนขนาดนั้นนะฮะ
อืม
คือมันมีความนุ่มการการยึดเกาะที่ดีและการสวมใส่ที่มันสบายนั่นเอง
อืม ใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นไพวอตตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งของรองเท้ารุ่นนี้เลย
อืม สายวิ่งน่าจะชอบ
สายผิว
อ่าพิ้วๆหน่อยอ่ะสายดีดอ่ะ
นะครับ นี่คือระบบพื้นของเขาทั้งหมด
ครับ
ซึ่งผมสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับด้วยความที่มันบาง
อืม ครับ
ติดพื้นแต่คุณไม่กระด้างเท้าเพราะมีเจลรองรับ
ครับ อืม
Rear Foot Gel คือเจลทั้งคู่เลยนะครับกับโฟมที่มีน้ำหนักเบาและยืดหยุ่น
อืม อืม
นะครับ ความมั่นคงของตัว traction ตรงนี้
ครับ
พลาสติก
อืม
นะครับกับ pivot ใหญ่ๆการยึดเกาะที่ดีเรียกได้ว่าเบา
อืม
นุ่ม และคล่องแคล่วรวดเร็ว
ช่วงล่างจัดเต็มมาก
จัดเต็มนี่คือดีมากๆลืมบอกราคาเฮีย
อืม อืม ยังไง
สี่พันเจ็ดร้อย บาท
โอ้โห
ไม่ไม่ได้แพงมาก
ถือว่า ไม่เอื้อมถึงอ่ะ
เป็นราคากลางๆนะครับ
ใช่ใช่ นี่ฟังแค่ช่วงล่างยังรู้สึกว่าแบบคุ้มค่าแล้วนะ
นี่ยังไม่ถึงช่วงบนเลย
เออนี่แค่ครึ่งล่างนะ
ครึ่งล่างนะครับ
เออ
อ่ะคราวนี้เรามาต่อกันที่ด้านบน
ครับ
นะครับวัสดุที่เขาใช้ตัวรองเท้าทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ว่าเขาใช้เป็นหนังสังเคราะห์
อืม อืม
ซึ่งหนังตัวนี้เท่าที่ผมดูอ่ะคือมันมีความมัน
เฮียว่ามันมีความพรีเมียมอะ
ความเงา สิ่งหนึ่งที่ดีครับเฮียมันเป็นรองเท้าสีขาว
ครับ
เฮียเห็นผมใส่มาแล้วใส่มา
หลายครั้งมาก
ดำไหมเฮียดูอ่ะ
ถ้าพูดตรงๆคือถือว่าดำน้อยมาก
แทบคือถูกเหยียบถูกอะไรมานะ
ซึ่งปกติจะไม่รอด
จะไม่รอดแล้ว
เออ
แต่เนี้ยครับด้วยความที่หนังมันมีความมันความอะไร มันไม่ค่อยเปื้อน
คือเรียกว่าเปื้อนแล้วมันก็คือทำความสะอาดง่าย
ใช่
ใช้คำนี้แล้วกันอืม
เออแต่แต่ผมบอกกันนะผมไม่ได้เล่นพื้นปูนหยาบที่แบบเละเทะขนาดนั้นแล้วลุยถูกเหยียบมา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ผมเล่นพื้นปาเก้ที่มีฝุ่น
ครับ
ซึ่งถูกเหยียบถูกอะไรปรากฏว่ามันไม่ได้เลอะติดเท่าไหร่
ใช่
ซึ่งถือว่าตรงนี้ทำให้สบายใจมากขึ้น
เหลือเชื่อนะ
คือ Asics ครับการดีไซน์รูปทรงของเขาเรื่องของสี
ครับ
matching เขาเนี่ยจะเน้นสีขาวเป็นหลัก
อืม
และและใช้ลายเนี่ยสีสีตรงโลโก้ของ
โลโก้อืม
Asics เนี่ยเข้ามาเป็นลายเหลือบลายสะท้อนแสงต่างๆนะครับซึ่ง
อืม อืม
บางคนจะรู้สึกว่ามันขาว
ใช่
กลัวเลอะแต่ผมบอกได้เลยว่าคุณเอาความกังวลนั้นน่ะลดลงไปสัก
ใช่
ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย
เอางี้ให้ดูตรงนี้ให้ดูพื้น
พื้นน่ะดำแล้ว
คือพื้นดำมาก
เออ
แต่ข้างข้างบนคือ upper ยังดูดีอยู่เลย
ยังขาวอยู่เลยขาวผ่องอยู่เลย
เออ
อ่า นะครับ นั่นคือข้อดีข้อหนึ่ง
ครับ
ที่สำคัญครับ มันมีหนังที่มันเสริมมาในจุดที่เหมือนจะขาดอะบริเวณนิ้ว
อ่า protect ไว้ protect ไว้
นิ้วโป้งอะไรเงี้ยเขาก็มีเหมือนเป็นสมัยนิยมแหละนะครับ มีการเสริมความหนามากขึ้น
ใช่
และมีการระบายอากาศที่ดี
ครับ
นะครับ เขาจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า breathed
อืม
coat
อืม
นะครับ คือการเนี่ยมีการเจาะรู
เหมือนฉลุอ่ะฉลุเป็นรูแบบเยอะมาก
ซึ่งเรียกว่า สามร้อยหกสิบ
โอ้โหเยอะมากเยอะมากจริง
องศาเลยแหละ อ่าแล้วตรงลิ้นเนี่ยก็เป็นผ้าตะข่ายเมชที่แบบรูใหญ่ๆและสัมผัสดีด้วยนะครับ
ๆอ่า อ่า นุ่ม
ถ้าเฮียลองงองอดูบีบบีบดูตัว body
ครับ
เฮียจะรู้สึกว่าผม burn ไปสักหลายครั้งเนี่ย สี่ห้ารอบเนี่ยนุ่ม
อืม ใช่
หนังนุ่ม
คือถ้าพี่เอกไม่ได้บอกตอนแรกเฮียมองเผินๆมันเหมือนหนังแท้เลยนะ
เออ
ความรู้สึกเราอะเพราะมันนุ่มจริงๆมันนุ่ม
ใช่ มันนุ่ม ยิ่งพื้นดีแล้วเฮียที่เราพูดถึง
เออ
แล้ว upper body มันเนี่ย แล้ว feeling หนังแบบเนี้ย
นุ่มๆอ่ะ
<laughs> ความฟินจะไปไหนเฮีย
ใช่
อันนี้ผมชอบมากๆ ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยว่ารองเท้ารุ่นนี้ผมชอบมากๆ คือมันใส่สบายมากครับ
ครับ
ด้านในเนี่ย หนังมันนุ่มใช่ไหมเฮียแต่ว่า
อืมอืมอืม
layer ที่อยู่ด้านในมันเป็นแบบผ้าที่มีบุฟองน้ำอ่ะอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่
ขออนุญาต
แย่แย่
เออ
เห็นไหม
มันจะมีความแบบนุ่มๆหน่อย
ใช่ มันมีความนุ่มของมันอยู่ข้างในอีก ทำให้เท้าเราเนี่ยอบอุ่นอยู่บนแบบความสบายมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่น้องงอเท้าวิ่งออกตัวเนี่ยไม่ไม่มีปัญหาเลย
ครับ ครับ
ต้องแกะอันนี้ไม่มาให้ดูอีกอันหนึ่ง พื้นรองด้านใน
อ๋อถอดได้เหรอ
ถอดได้ อ่า นี่ครับ แผ่นรองด้านใน ตัวนี้เป็นวัสดุโฟมที่มีความนุ่ม
ครับ
นะครับ
ครับ
และเจาะรูระบายอากาศด้วย
เพราะว่ามันสอดคล้องกับตัวนี้
ถูกต้อง
อ่า
ถูกต้อง
ระบายออกได้เลย
นั่นหมายความว่าเวลาที่ผมบอกครับ ฝ่าเท้าเราชื้น
มีเหงื่อหรือมีความอบ
มันจะระบายออกได้เร็ว
ออกด้านล่าง
อ่า เพราะฉะนั้นเสริมความนุ่มความสบายเข้าไปอีก การดีไซน์รูปทรงเขาก็เข้าเท้าได้ดี ไม่ใช่แผ่นแบนๆ
ใช่
อ่า มีโค้ง มี curve
มี curve
อ่า เห็นไหม ทำให้มันเข้ากับรูปเท้าได้ตลอด ตลอดเท้าเลย
อืมอืมอืม
อันนี้ก็เป็นการดีไซน์ที่คิดมาแล้วเนี่ย ดีมากๆเหมือนกัน
เออดีว่ะ
ที่ส้นเท้าเนี่ย
ครับ
บีบ
ไอ้ตรงที่สีแมงทับนี่แข็งนะ
อ่า แข็ง
แข็งเลยนะ
แน่นอน เขามี heel counter ซ่อนอยู่ด้านในเช่นเดียวกับรองเท้าบาสทั่วทั่วไป
ครับ
ตรงนี้ก็คือนั่นหมายว่าคุณเวลาออกตัว
ครับ อืม
มีตัวเร่ง speed อึ๊บติดพุ่ง อ่า
อ่า อ่าอ่า
นะครับ ถือว่าก็ช่วยในการเคลื่อนไหวการออกตัวได้ดี
แล้วก็ป้องกันข้อเท้าได้ด้วยอืม
เช่นกัน ถูกต้อง ถ้าคุณร้อยถึงเชือกรูบนสุด
ครับ
เรียกได้ว่าเข้าข้อ อ่าแล้ว
เนี่ย
แล้วรัดแน่นไม่เจ็บ
เออ
คือคนที่ชอบแบบใส่มันพอดีฟิตฟิตอะอย่างเงี้ยอันน่ะ
ครับ
ผมบอกเลยสบายเท้า เพราะรอบข้อเท้านี่หนามาก
คือบอกปลายลิ้นนี้คือหนานุ่มมาก
ไม่มีทางบาด
เออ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 
ส้นเท้าเลยไม่บาดทั้งสิ้นหนานุ่มมาก
เนี่ยให้ลองนึกภาพเนี่ยเฮียรัดแน่นๆเนี่ยจะเหลือข้อเท้านิดเดียวเอง
อืม อืม
อยู่แน่นอน
อยู่แน่นอน
อืมอืมอืม อืม
perfect fit ครับผม
ครับ
ดีมากๆ แต่ว่าทรงปลายเท้า อันนี้นิดหนึ่ง
ครับ
มันจะเรียวหน่อย
อ่าแหลมๆหน่อย
อ่าแต่ว่าด้านข้างนี้กว้าง
ครับ
แต่มันเรียวหน่อย อ่าเพราะฉะนั้นนะครับ
ครับ
การเลือกไซส์เนี่ย ถ้ามีโอกาสได้ไปลองไปลองดีที่สุด แต่ถ้าไม่มีโอกาสได้ลองเนี่ย
อืม
ผมจะแนะนำให้เผื่อประมาณจากปกติที่คุณเผื่ออยู่แล้วไปครึ่งเบอร์
อ่า
อ่า เช่นของผมเนี่ยหน้าเท้ากว้างใส่ สิบสอง ยู เอส
ก็เป็นสิบสองจุดห้า
สิบสองจุดห้า จะเหลือปลายเท้าส่วนที่เรียวหน่อยแต่ว่าช่วงกว้างเนี่ยจะพอดีและอย่างที่ผมบอกด้วยความที่เชือก
อ่า ใช่ ใช่ ใช่
fitting เมื่อผูกเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
เอาอยู่
มันไม่ขยับแล้ว
มันไม่ขยับแล้ว
อ่าเพราะตัวนี้เฮียได้ไปลองเฮียก็เป็นสิบสอง
แต่ถ้าใครหน้าเท้าเรียว
ก็
ไม่ต้องเผื่อ
อาจจะไม่ต้องเผื่อ
อาจจะเข้าพอดี เข้าเท้าพอดีนะครับผมสรุป
ใช่ ใช่ใช่
performance ภาพรวมให้อีกนิดนึงแล้วกัน
เออเออเออ
นะครับ ง่ายๆเลย
อืม
เหมาะกับทุกตำแหน่ง
ครับ
ได้หมด
อืม
แต่ว่าถ้าเซนเตอร์ตัวใหญ่มากๆเอ่อถ้าคุณเน้นกระโดดจริงๆนะ
อืม ครับ
ผมมองว่าพื้นบางไปนิดนึง
โอเค
อ่า แต่ถ้าคุณเป็นเซนเตอร์เซนเตอร์สายพริ้ว
อืม
อ่า ผมว่ามองว่าเอาอยู่
ครับ
ใช้ได้ พื้นบางแต่เจลดี
ครับ
ทดแทนกัน
อืม
เรียกว่าดี ใครชอบ court feel ดีๆ
อืม
นะครับ ปลายเท้าไม่ยกวิ่งแล้วดีดพื้นถีบพื้นมัน
ครับ
รุ่นนี้ดี
ครับ
นะครับ ผมใส่เล่น สองถึงสาม ชั่วโมง ถอดออกไม่เมื่อย
อืม
ไม่อก
แค่หิว
เอ่อ หิวน้ำคู่ไหนก็หิว
<laughs> โอเค
หิวหมด
<laughs> โอเค
นะครับ การยึดเกาะถือว่าประทับใจ
อืม
นะครับ ดีเลยทีเดียวเรียกได้ว่าหาข้อเสียได้น้อยมาก
ครับ ครับ
น้อยมากในราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาท ประทับใจ
เฮียว่าราคามันคุ้มค่านะพอฟังจากที่พี่เอกเล่าเล่ามาเอาจริงพี่เอกจะรู้ว่าวันที่ไปลองด้วยกันอ่ะ
ตามนั้นเลย อืม
เฮียไม่เอา
เออเฮียไม่ไม่มั่นใจ
เฮียบอกไม่ไม่โดนอ่ะใช้คำว่าไม่โดน
เออ
แต่พอมามานั่งฟังพี่เอกพูดอันเนี้ยแล้วเราเห็นเขาลองใส่ประมาณไม่ต่ำกว่าสี่รอบห้ารอบแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ ของดีอ่ะก็เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำนะครับสำหรับใครที่สนใจลองเข้าไปหาซื้อได้ที่ทาง
ครับ
Hoop Station นั่นเอง
ครับผม
นะครับโอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
อืม
ยังไงก็ติดตามคอนเทนต์ทุกช่องทางของเรานะ
ใช่
ตอนนี้มี Shorts ด้วยนะแล้วเราก็มี
อืม
TikTok ไอ จี
มีครบ
มีครบนะครับไม่ได้มีแค่การรีวิวอย่างเดียว
ใช่ ถูกต้อง
ครับเรามี on tour
อืม
มีการไปสอน
ใช่
มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่าง
อ่ะอยากให้ช่วยติดตามนะครับ อยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรลองคอมเมนต์บอกกันนะครับ
มาเลย
แต่ที่สำคัญอยากกด Subscribe สองที
ขอทีเดียวพอ
ขอทีเดียว
ถ้าจะสองขอเป็นสาม
ขอเป็นเลขคีย์นะอ่า
<laughs> ขอเป็นเลขที่
โอเคให้กำลังใจกันนิดนึง
โอเค แล้วก็ส่วนสปอนเซอร์รายใดอยากให้เรามารีวิวอย่างนี้ก็ ทักหลังไมค์มาได้
ติดต่อได้ครับผม
ยินดีนะครับ
อ่าวันนี้ขอบคุณที่ติดตามไว้เจอกันครับ
โอเค บ๊ายบาย
ฉันมาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน ใช้หัวใจและบาทลูกนั้น จนมาเป็นเอกอัน เอกอัน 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 Channel